สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาคุยกันท่ามกลางสวนกล้วย อันนี้เป็นสวนกล้วยที่บ้านนะคะ ก็จะมีเรื่องกล้วยดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อ สองสาม วันที่แล้วอะค่ะ มีอาการแบบไอ มีเสมหะเจ็บคอปวดแสบปวดร้อนนะคะ แล้วก็ได้ไปซื้อยาแก้ไอมาประมาณสองขวด กินไปแล้วไม่หาย ไม่หายเลยก็มันก็ยังไอเหมือนเดิม เราก็สงสัยว่าเอ๊ะ การไอเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรนะคะ ก็เลยไปเปิด Google ดู ไปฟังหมอเขียวนะคะ ซึ่งหมอเขียวเนี่ยได้พูดถึงเรื่องกล้วยดิบจิ้มเกลือของคนโบราณนะคะ เขาจะใช้อาการแก้อาการไอได้นะคะ ก็เลยสงสัย ก็เลยไปมาหากล้วยดิบ หากล้วยดิบแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นแว่นนะคะ ปอกเปลือก ปอกเปลือกแข็งนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาเปลือกส่วนแข็งออกล้างให้สะอาดแล้วก็หั่น หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ใช้เกลือโรยลงไปแล้วลองมากินดูนะคะ หลังจากลองกินไปแล้วนะคะ แว่นแรกกินเข้าไปแล้ว พอเราเคี้ยวอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันมี มันมีเหมือนกับเยื่อเมือกๆนะคะ มาอยู่ในน้ำลายเรานะคะ ทีนี้แต่พอกินไป สองสาม ชิ้นนะคะ อาการไอมันก็จะดีขึ้น ซึ่งอาการไอของคนเรานะคะ เราจะสังเกตว่าช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงกลางคืนเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราไอเยอะ สังเกตไหมคะ กลางคืนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าไอเยอะกว่ากลางวัน เนื่องจากว่าช่วงกลางวันเนี่ยเราได้ใช้ปากในการเคี้ยวอาหาร แล้วก็การที่เราเคี้ยวอะค่ะ น้ำลายมันก็ออกมาแล้วน้ำลายของเราเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นด่างสูง มันก็สามารถฆ่าเชื้อในลำคอได้นะคะ แล้วมันก็ลงไปสู่กระเพาะอาหาร มันก็ฆ่าเชื้อได้ตามปกติ นั่นคือตามธรรมชาติของมันนะคะ แต่ส่วนกลางคืนเนี่ยน้ำลายเราไม่ได้เคี้ยว เพราะว่าเราเราใช้ในการนอนเป็นส่วนใหญ่ มันก็เลยทำให้กลางคืนเรามีอาการไอเยอะกว่า เพราะว่ามันไม่มีน้ำลายที่จะไปจับ ไปจับเชื้อโรคให้เรานะคะ ทีนี้อาการไออะค่ะ มันเกิดจากว่าการที่เราหายใจหรือว่าเรากินอาหารหรือดื่มน้ำที่มันมีเชื้อโรคเข้าไปเนี่ย พอมันผ่านหลอดคอตรงนี้นะคะ ตามปกติร่างกายมันจะสร้างเมือกเพื่อที่จะจับเชื้อโรค เมื่อร่างกายมันสังเกตว่าสิ่งที่เข้าไปอ่ะมันไม่ใช่อาหารแต่มันเป็นเชื้อโรค มันก็จะสร้างเมือกมาจับไว้บริเวณลำคอตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอมันจับเข้าไปนานๆเนี่ย ถ้าเชื้อโรคมันเยอะ ถ้าเชื้อโรคมันเยอะค่ะ มันก็จะเกิดการอักเสบ ทีนี้พอมันจับเสร็จ มันก็จะเป็นเรามีความรู้สึกว่าเราจะเป็นเมือกใช่ไหมคะพอมัน เยอะขึ้นมันก็ใช้กลไกของร่างกายในการที่จะขับ เมือกนั้นออกมานะคะโดยโดยวิธีการไอร่างกายมันก็เลย ทำให้เราไอเพื่อที่จะเอาเชื้อโรคออกจากร่างกายนะคะแต่บางทีเราก็มีกลืนๆไปบ้างเนาะเราก็กลืนลงไปสู่กระเพาะอาหารนะคะทีนี้กล้วยอะค่ะกล้วยดิบที่เอามาหั่นแล้วก็จิ้มเกลือกินเนี่ย ซึ่งเวลาเราเคี้ยวกล้วยนะคะ เราจะเคี้ยวเอาส่วนของฝาดของกล้วยแล้วก็ยางนะคะซึ่งน้ำลายที่เราเคี้ยวอะค่ะ มันจะเกิดสร้างความเป็นด่างในสูงมากแล้วก็ความเป็นด่างในยางกล้วยเนี่ยค่ะมันก็สามารถที่จะจับเชื้อโรคในลำคอให้เราได้ แล้วทีนี้เป็นการฆ่าเชื้อโรคตั้งแต่เริ่มต้นนะคะพอมันลงไปในกระเพาะอาหารเนี่ย แบคทีเรียที่อยู่ในกระเพาะอาหารตัวร้าย
ค่ะกล้วยนะคะกล้วยดิบที่เรากินเข้าไปอ่ะมันจะสามารถฆ่าแบคทีเรียตัวที่ร้ายที่สุดในกระเพาะอาหารนะคะมันยังฆ่าได้และแบคทีเรียที่อยู่ในกระเพาะอาหารที่เราเรียกว่าตัวร้ายที่สุดมันชื่อว่า H. pylori นะคะซึ่งมันจะร้ายแรงมากนะ มันสามารถอยู่ได้แม้กระทั่งในกระเพาะอาหารของเราเป็นกรดค่อนข้างมากที่มันอยู่ได้เพราะว่ามันสามารถสร้างด่างมาสะเทินกับกรดได้นะคะทีนี้ แบคทีเรียตัวนี้นะคะ H. pylori ตัวนี้ค่ะปกติแล้วถ้ามันอยู่ในกระเพาะอาหารมันจะไม่เกิดปัญหาแต่ในบางคนนะคะมันจะทำให้เป็นแผลในกระเพาะอาหารได้นะคะซึ่งร้ายที่สุดของเชื้อตัวนี้ก็คือมันจะทำให้เกิดมะเร็งปวดแสบปวดร้อนอุจจาระเป็นเลือดอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เรากินกล้วยลงไปนะคะเอนไซม์ในกล้วยมันสามารถที่จะย่อยผนังเซลล์ของ H. pylori ตัวนี้ได้นั่นแสดงว่ากล้วยอ่ะมันมันสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้เหมือนกันนะคะขนาด ขนาดแบคทีเรียตัวร้ายมันยังยังสามารถทำได้นะคะถ้าเราคิดว่าการที่เรากลับมาดูแลตัวเองให้ภูมิให้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ยโดยใช้อาหารแบบวิถีโบราณมันก็น่าที่จะต่อสู้กับไวรัสโควิดได้นะคะนี่แค่สรรพคุณของกล้วยดิบจิ้มเกลือนะคะสรรพคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ วิธีการกินกล้วยดิบมาแก้ปัญหาในเรื่องของอาการหวัดนะคะสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือตัววัตถุดิบกล้วยอะค่ะต้องเป็นกล้วยที่ปลอดสารพิษนะคะเนื่องจากว่าเรากินผลดิบเพราะฉะนั้นมันต้องมีความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เกลือเกลือเนี่ยแนะนำให้ใช้เกลือที่มาจากธรรมชาติไม่ใช่เกลือจากอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าการที่เราใช้เกลือที่มาจิ้มอะค่ะถ้าเป็นเกลืออุตสาหกรรมเนี่ยตัวแมกนีเซียมมันสามารถมันดึงออกไปหมดแล้วในกระบวนการผลิตนะคะซึ่งแมกนีเซียมเนี่ยมันจำเป็นมากในร่างกายของมนุษย์นะถ้าสมมติว่าเราขาดเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นเหน็บชาได้นะคะวันนี้นะคะคลิปนี้ก็ฝากในเรื่องของกล้วยดิบนะคะ